สวัสดีค่ะ พบกับพระฟ้าพระบ้านหมอมาราคาถูกๆกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ อี พี ที่สามร้อย เอาขออภัยนะคะ อี พี ที่สี่ร้อยสามสิบหกค่ะ สี่สามหกนะคะ สวัสดี พี เอฟ ซี นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่เปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อาจจะเพิ่งเปิดมารับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้กับช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ สามสิบเอ็ด รายการวันนี้นะคะมีมีดหมอมาด้วยตามคำขอนะคะ มีพี่ๆหลายคนถามมีดหมอกันมาเยอะมากเลยนะคะ ก็มาลงให้วันนี้ราคาถูกใจแน่นอนนะคะ บอกเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เวลาแจ้งปิดพระนะคะ ก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะ แล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆสอบถามและปิดพระนะคะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ไอ ดี ไลน์ พระฟ้าหนึ่งสองสามค่ะ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดสี่ สามหกสอง สองสี่เก้าศูนย์ ค่ะ สองช่องทางเดิมนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดอาจจะ ยัง ไม่เคยแอดไลน์ช่องของแม่ค้านะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ค่ะ วันนี้เริ่มที่พระสมเด็จเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ขอคนพร้อมรับนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ พระสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะคะ วันนี้พระสมเด็จสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ทั้งหมดยี่สิบรายการนะคะ สำหรับพระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้า วันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ สำหรับพระสมเด็จนะจ๊ะ ต่อมาหมายเลขสองค่ะ นะ ด้านข้าง ด้านหลังนะ รายการที่สองนะคะ สองร้อยห้าสิบจ้ะ ต่อมารายการที่สามค่ะ ขอนะ ด้านหลัง รายการที่สามค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง รายการที่สี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่ห้านะคะ ขอบจ้ะ ด้านหลัง รายการที่ห้าค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอ หมายเลขหกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาหมายเลขเจ็ดค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทหมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อมาหมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปดนะคะพี่พี่ หมายเลขแปดค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะจ๊ะ หมายเลขเก้าค่ะ สะดวกโอนมีส่วนลดเหมือนเดิมนะคะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขเก้าค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาหมายเลขสิบนะคะ ด้านหลัง รายการที่สิบนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปต่อรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ขอบค่ะ เนื้อสวยนะคะ รายการที่สิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ ไปต่อที่หมายเลขสิบสองนะคะ พิจารณาให้ดีนะคะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ ก็ ย้อนดูคลิปได้นะคะ เวลาองค์ไหนที่แม่ค้าส่งเร็วไปนะจ๊ะ หมายเลขสิบสองนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาหมายเลขสิบสาม วันนี้พระสมเด็จ ยี่สิบ รายการเลยนะคะ พี่ๆเลือกกันได้เลยนะคะ ไม่กลัว ไม่ต้องกลัวว่าปิดไม่ทันนะคะ พิจารณากันให้ดีๆ และช่องเรานะคะ ยังมีอีกหลาย อี พี นะคะ ในช่องพี่ๆสามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมารายการที่สิบสี่ ขอบนะ ด้านหลัง รายการที่สิบสี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบห้า ด้านหลังนะ รายการที่สิบห้า สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อที่รายการที่สิบหกค่ะ ด้านหลัง ขอบนะ รายการที่สิบหกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปต่อรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ขอบค่ะ ด้านหลัง หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหลัง ด้านข้างนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้านะคะ ขอบค่ะ ด้านหลัง รายการที่สิบเก้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้าต่อไปนะคะหมายเลขยี่สิบค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง รายการที่ยี่สิบค่ะพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบ สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะผ่านไปแล้วนะคะพระสมเด็จหนึ่งถึงยี่สิบนะคะเปิดที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะดูไม่ทันยังไงนะคะก็ขอภาพเพิ่มเติมมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่แม่ค้าบอกไว้เมื่อสักครู่ได้เลยนะจ๊ะ ไปต่อที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดกันเลยจ้ะเป็นพระปิดตานะคะ พิมพ์ปั้นค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาแล้วนะคะ ด้านหลัง พระปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสองนะ ด้านหลัง รายการที่ยี่สิบสองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ คุกลักเก่าเนื้อแห้งๆสวยๆนะคะ สำหรับหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่ๆ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปต่อที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตาจ้าหลวงปู่หมุนนะคะ เนื้อผงจ้ะ ด้านหลัง ขอบนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ ปิดตาหลวงปู่หมุนจะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ยังอยู่ที่พระปิดตาค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่ สามเกลอนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ อ่า เป็นรุ่นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะ เป็นปิดตาสามเกลอวัดบ่อวินนะจ๊ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อย อันนี้ใกล้ๆบ้านนะไหมคะ ด้านหลังนะคะ มีฝังพลอยแล้วก็มียันแบบนี้นะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมายี่สิบห้าเลยจ้ะ เป็นเหรียญนะ เลี่ยมพลาสติกมาแล้วหลวงปู่เผือกค่ะ ด้านหลัง หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกค่ะ เลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ ต่อมาหมายเลขที่ยี่สิบหกจ้า จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลัง จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมายี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณจ้ะ ด้านหลังสึกไปนิดนึงแล้วเลยไม่ทราบปีนะคะพี่ๆ เนี่ยวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะคะ จังหวัดนครราชสีมาจ้ะ หลวงพ่อคูณนะคะ ขอบเหรียญ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะแบบเนื้อสึกแบบนี้นะคะ หลังเหรียญ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สาม เอ่อ ขออภัยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมายี่สิบแปดจ้าหลวงพ่อไป เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ หมายเลขที่ยี่สิบแปดหลวงพ่อไปนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อมายี่สิบเก้านะคะ เป็นเจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ ใครที่ปิดเพราะครบ หนึ่งพัน บาทไหมคะ มีแถมให้นะจ๊ะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ เหรียญเจ้าสัว สามร้อย บาท วันนี้ อี พี ที่สี่ร้อยสามสิบหกนะจ๊ะพี่ๆ ดู อี พี ให้ถูกต้องด้วยนะคะ เวลาจะปิดพระ เอาหมายเลขสามสิบค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดเล็กนะคะ เคาะ ด้านหลัง รายการที่สามสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ เอ่อ หลวงปู่ทวดเตารีดเล็กนะจ๊ะ สามร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ เอามาที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นมีดหมอจ้า มาแล้วนะคะ มีดหมอ ที่พี่ๆถามถึงกันนะคะ วันนี้ราคาเบามากค่ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ ด้ามเป็นกระดูกนะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ ด้ามและฝักนะคะ เป็นกระดูกนะคะ พี่ๆติดกิฟมีกิฟแบบนี้ติดให้นะคะ ไว้พกพาติดตัวนะจ๊ะ นี่นะคะ ด้าม แล้วก็ฝักนะคะ เป็นกระดูกนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากระดูกอะไรนะคะ พี่ๆหมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาทจ้า มีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้ะ ผ่านไปกับ อี พี ที่สามร้อย สี่ร้อยสามสิบหก เอ๊ะวันนี้แม่ค้าเป็นอะไรเนี่ยจะสามร้อยอยู่เรื่อยเลย ค่ะก็ พี่ๆอยากขอภาพเพิ่มเติม หมายเลขอะไรอย่าลืมนะคะระบุหมายเลขให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าถ้า ไม่ระบุหมายเลขแม่ค้าก็หายากเหมือนกันนะคะแล้วก็จะช้าเดี๋ยวปิดไม่ทันเพื่อนนะคะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆแม่ค้าขอบคุณมากๆสำหรับพี่ๆที่ช่วยปิดพระช่องของแม่ค้าทุกๆ อี พี กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้แม่ค้าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ